ภรรยาคนนี้ไม่ได้ตั้งใจรัก บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย กวีมนตรา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 3 คนที่ถูกเลือก ร้อยวันพันปีหม่อมหลวงนวลสิริฉายไม่เคยเข้ามาตรวจเยี่ยมโรงเรียน แต่วันนี้ท่านกลับเซ็ตผมทรงกระบังลมอย่างเคย ริมฝีปากฉาบด้วยลิปสติกสีกุหลาบ พยักหน้าหงึกงักไปตลอดทางเมื่อมีคนทำความเคารพ คนอาวุโสเปิดประตูเข้าไปยังห้องผู้บริหารสูงสุดอย่างชัชยาทันที ท่านชะงักงันเมื่อพบกับโสรยาผู้ที่มีข่าวซุบซิบว่ากำลังคบหาดูใจกับบุตรีตนเอง เก้าอี้ผู้บริหารว่างเปล่า ชัชยาอาจไปทำธุระ สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณครูสาวฉีกยิ้มหวาน กระพุ่มมือไหว้นอบน้อม หากคนสูงศักดิ์กลับสะบัดหน้าหนี กระแทกเสียงสวนกลับไม่พอใจในที ฉันมีลูกคนเดียว โสรยาหน้าถอดสี แววตาหล่อนวูบไหวอยู่เพียงนิด ก่อนจะแหงนหน้าขึ้น ฉีกยิ้มกว้างดังเดิม ทว่ามันกลับดูร้ายเล่ห์พิกล อีกไม่นาน โสอาจจะเป็นลูกสาวของคุณนวลก็ได้นะคะ ไม่มีทาง ดวงตาผู้มากอายุตวัดมอง เหยียดปากดูแคลนคนตรงหน้าไม่ปิดบัง คุณนวลสิริฉาย รู้ว่าคนตรงหน้ามาจากครอบครัวข้าราชการ พ่อเป็นตำรวจ แม่เป็นพยาบาล หากเป็นเพียงชนชั้นกลาง ยศถาบรรดาศักดิ์น้อย เทียบกับใครเขาไม่ได้ และยิ่งให้เทียบกับชัชยา นั่นยิ่งแล้วใหญ่ ฐานะทางสังคม และฐานะการเงินแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนเป็นแม่มีตัวเลือกในใจให้กับลูกสาวแล้ว และที่หอบสังขารมาถึงที่นี่ก็เพื่อการนี้ ประตูห้องเปิดออกพร้อมกับร่างสูงที่เข้ามา ชัชยาขมวดคิ้วมองหญิงต่างวัยสองคนในห้องของตนเอง โสรยานั้นพอเข้าใจได้ เพราะเธอเป็นผู้สั่งการให้สาวเจ้านำเอกสารเกี่ยวกับกิจกรรมวิชาคณิตศาสตร์มานำเสนอเพื่อแจกแจงงบประมาณ เห็นจะแปลกก็คือมารดาของเธอนั่นแหละ มาทำอะไรที่นี่ โรงเรียนที่คนเป็นแม่แทบไม่เห็นด้วยกับความคิดของผู้เป็นพ่อเลย คุณไตรฉัตรสร้างโรงเรียนนี้เพื่อเด็กที่เกิดในครอบครัวยากจน ปัญญาสิทธิ์จึงเป็นโรงเรียนเอกชนที่แรกและที่เดียวในประเทศที่เปิดโอกาสให้ผู้แร้นแค้นได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน หากก็มีทีมตรวจสอบอย่างละเอียดว่าเกิดในครอบครัวยากจนจริงหรือไม่ ไม่ใช่คนรับสมอ้างหมายเข้ามาเรียนฟรีๆโดยโรงเรียนปัญญาสิทธิ์มีสื่อการสอนที่ทันสมัยมีโดมกีฬาขนาดใหญ่แยกประเภทกันชัดเจน สนามฟุตบอลและสระว่ายน้ำส่งเสริมเด็กทุกคนที่รักในกิจกรรมทางโรงเรียนให้การสนับสนุนเต็มที่บางกีฬาจ้างโค้ชชื่อดังมาสอนก็มีแล้วคัดตัวนักเรียนเพื่อไปเป็นนักกีฬาทีมชาติต่อไปเรียกได้ว่าปัญญาสิทธิ์ไม่ได้มอบแค่การศึกษาให้กับเด็กยากไร้แต่มอบชีวิตที่ดีขึ้นให้กับเด็กๆด้วย คุณนวลเคยคัดค้านสามีอย่างสุดกำลังเพราะหวังนำที่ดินผืนนี้ไปลงทุนเปิดเป็นห้างสรรพสินค้าสร้างฝันจินตนาการวาดวิมานถึงเม็ดเงินมหาศาลที่จะเข้ากระเป๋า หากสุดท้ายสามีกลับนำมันมาสร้างโรงเรียนซะได้โรงเรียนที่ไม่มีผลกำไรอะไรเลยนอกจากได้รับคำชื่นชมนับหน้าถือตาว่าปัญญาสิทธิ์เป็นตระกูลผู้ดีที่ยังเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คุณนวลได้แต่ฉีกยิ้มแซงเป็นดีใจ หากภายในอกกลับร้อนรุ่มจนอยากร้องกรีดกรีดแต่ต้องรักษาหน้าและเกียรติที่ตนมีจึงทนให้สามีทำไปจวบจนล่วงเลยมาหลายสิบปี แม่มีเรื่องจะคุยกับฉัตรหน่อย คุณนวลเอ่ยพลางปลายตาไปให้อีกด้านที่มีโสรยายืนอยู่เจ้าหล่อนส่งยิ้มหวานมาให้หากคุณนวลกลับมองว่ามันเคลือบยาพิษและยายคุณครูสาวนี่ก็ไม่ได้จริงใจอะไรกับลูกสาวของนางคงมาปอกลอกหรือไม่ก็หวังชุบตัวให้อยู่ในสังคมชั้นสูงฝันไปเถอะ นี่แกคบยายครูนั่นจริงๆเหรอแม่อนุญาตให้คบเล่นๆแต่ถ้าจะมาจริงจังถึงขั้นแต่งงานแต่งการไม่ได้ ผลร่างอรชรไปคุณนวลโพล่งขึ้นด้วยความหัวเสียเป็นตายร้ายดียังไงนางก็ไม่มีทางรับผู้หญิงคนนั้นมาใช้นามสกุลเดียวกัน ชัชยาไม่ตอบร่างสูงเดินผ่านมารดาไปทรุดกายลงนั่งยังเก้าอี้หนัง แม่มีธุระอะไรคะ เอ่ยถามพร้อมกับคว้าเอกสารบนโต๊ะมาอ่าน งานของชัชยามีมากโดยเธอเป็นทั้งเจ้าของโรงเรียนและผู้อำนวยการดูแลตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยยังโครงการใหญ่โตปัญญาสิทธิ์ไม่ได้มีกำไรจากการทำธุรกิจการศึกษาแต่เงินที่ช่วยให้กิจการของโรงเรียนมีสภาพคล่องมาจากมูลนิธิที่มีคนบริจาคเข้ามามากกว่า เนื่องจากเม็ดเงินมหาศาลเธอจึงต้องตรวจสอบอย่างละเอียด ข้างขมับของชัชยากระตุกเพราะเพิ่งรับฟังข้อมูลบางอย่างว่ามีคนทุจริตยักยอกทรัพย์ของมูลนิธิไป ใจที่ร้อนรนและหงุดหงิดอยู่แล้วจึงเพิ่มทวีคูณเพียงเห็นหน้ามารดา แม่จะมาคุยเรื่องคุณหญิงนงนภานัดไว้ตอนค่ำ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว มารดายังคงหมายจับคู่ดูตัวเธออีกตามเคยชัชยายกมือกลางอากาศส่งสัญญาณให้ท่านหยุดพูด ไม่ใช่เรื่องที่แกคิดคุณหญิงอยากบริจาคให้โรงเรียนหัวคิ้วเข้มชนกันรีตามองมารดาอย่างจับผิด ถ้าจะบริจาคให้มูลนิธิก็ทำตามขั้นตอนสิคะทำไมต้องนัดนอกรอบ คนลูกตั้งข้อสังเกต แม่จะทุจริตเหรอ โอ๊ยพูดบ้าอะไรของแกจะยักยอกเงินพวกนั้นทำไมฉันมีอยู่แล้วมากมาย เงินมันไม่เข้าใครออกใครหรอกค่ะ ขึ้นชื่อว่าเงินต่อให้มีมากก็ยังอยากได้อยู่ดี แต่ฉันไม่สนใจ สนอยู่เรื่องเดียวตอนนี้คือจับคู่ให้ลูก ครอบครัวคุณหญิงจะบริจาคให้มูลนิธิหลัก10 ล้านเลยนะแต่มีข้อแม้เดียว ชัชยาเบี่ยงหน้ากลับมามองมารดาอีกครั้งเลิกคิ้วเล็กน้อยเชิงถาม เขาอยากให้เราจัดงานแฟชั่นโชว์ให้เขาเดี๋ยวฟังก่อนสิ ปากของชัชยาหุบลงหากคิ้วยังขมวดมุ่นไม่คลายให้จัดแฟชั่นโชว์บ้าบออะไรนี่มันโรงเรียนไม่ใช่ห้างสรรพสินค้า แกก็รู้ใช่ไหมว่าหนูโฉมลูกสาวคุณหญิงน่ะเรียนจบด้านแฟชั่นมาจากฝรั่งเศสเขากำลังทำคอลเลกชันใหม่เลยอยากให้เราหาเด็กในโรงเรียนที่มีฝีมือวาดรูปสวยๆไป collab หน่อยเด็กก็ได้เงินเราก็ได้หน้า ทันทีที่ฟังจบเสียงทอดถอนใจก็ดังจากปากชัชยาหญิงสาวเอนหลังลงกับเก้าอี้ประสานมือไปด้านหน้ามองมารดานิ่งๆราวกับค้นหาความจริงหากท่านจ้องกลับไม่วางตาเช่นกัน พฤติกรรมนั้นโกหกชัดๆเวลามารดาโกหกท่านมักจะทำใจดีสู้เสือเช่นนี้ แน่ใจนะคะว่าไม่ได้นัดดูตัวให้ฉัตรอีก ไม่มี เสียงสูงเหลือเกินนะคะคุณแม่ชัชยายังนิ่งเงียบดวงตาหลุบต่ำใช้ความคิด ไปคุยกับคุณหญิงแค่แป๊บเดียวเองดูว่าเขาต้องการงานแบบไหนถ้าเราทำให้เขาได้ก็ทำทำไม่ได้ก็บอกไปตรงๆคุณหญิงไม่ว่าหรอก ก็ได้ค่ะกี่โมงที่ไหนคะ ชัชยาหัวเสียควันแทบออกหูเมื่ออยู่ๆมารดาก็ทิ้งตนเองไปแล้วให้อยู่กับคุณหนูโฉมลูกสาวคุณหญิงนงนภาตามลำพังแผนจับคู่เริ่มต้นอีกครั้งซึ่งครั้งนี้เธอไม่มีทางยอมพูดกันดิบดีว่าไม่มีนอกในไม่มียัดไส้นัดดูตัวอะไรทั้งนั้น แฟชั่นโชว์ที่กล่าวอ้างมาก็ไม่มี อย่างนี้มันเรียกขายฝันกันชัดๆ ชัชยาคิดไปไกลแล้ว หากตกลงด้วยดี เด็กๆจะมีรายได้ และเปิดโอกาสให้มหาวิทยาลัยในไทยหรือต่างประเทศ เห็นศักยภาพของเด็กไทย จนคว้าตัวไปเรียนหรือทำงานด้วย ที่ไหนได้ คิดแล้วโมโหจริงๆ ทว่าชัชยาก็ต้องสงวนท่าที ตีหน้านิ่ง ทั้งที่ในใจร้อนระอุเดือดปุดๆ หญิงสาวอยู่กินมื้อค่ำกับหนูโฉมจนเสร็จ ไปส่งหล่อนที่บ้านตามแผนการของมารดา ฝ่ายนั้นโบกมือให้ แต่ชัชยาไม่สนใจแล้ว พุ่งทะยานรถด้วยความเร็วกลับมายังบ้านหลังโต จากนั้นทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันใหญ่โต จนคนในบ้านตกอกตกใจ รีบวิ่งเข้ามาดู ก็ฉันกลัวแกไปคว้าใครก็ไม่รู้มาเป็นสะใภ้ นั่นมันเรื่องของฉัตรนะคะแม่ คู่ชีวิตของฉัตร ฉัตรขอเลือกเอง เลือกแล้วได้พวกก่อนกรวดมา ฉันก็ไม่เอาหรอก เลิกดูถูกคนอื่นได้แล้วค่ะ ชัชยาขึ้นเสียง ใบหน้าแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธ ไม่ว่าจะเป็นครูโสหรือใคร แม่ก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเขา ถึงคนที่ฉัตรแต่งงานด้วยจะมาจากกองขยะ แล้วไงคะ ฉัตรเลือกที่จะรักแล้ว โอ๊ย รักบ่าบออะไร ไรสาระ คุณนวลสิริฉายตะคอกกลับ นางและคุณไตรฉัตรแต่งงานกัน เพราะผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงาม แม้ในวันนั้นไม่ได้รัก หากเมื่ออีกฝ่ายล่วงลับ ใจของนางนั้นมีเพียงบิดาฉัตรชยาคนเดียว ฉันเลือกแต่คนดีๆให้แกทั้งนั้น ชัชยาไม่ฟัง เบี่ยงหน้าหนี แสดงอาการไม่พอใจ ทำไมแกถึงได้ ไม่ได้ดังใจฉันเลย และขอบอกไว้นะ ว่าสะใภ้ของฉันต้องเป็นคนที่ฉันเลือกให้แกเท่านั้น อย่าเอาพวก คุณนวลปลายตาไปทางป่าวิมลที่ยืนเก้ๆกังๆ อยู่บริเวณนั้นตั้งแต่แรก ด้วยกำลังจัดสำรับมื้อค่ำอยู่พอดี ชัชยามองตาม ทันเห็นแววตาเศร้าของอีกฝ่าย ก่อนลุบตาต่ำ ชัชยาตาเป็นประกาย มองมารดาและเจ้าหล่อนสลับกัน หูยังคงได้ยินเสียงเจ้ากี้เจ้าการน่ารำคาญของคนเป็นแม่ไม่หยุด ในเมื่อไม่ชอบปวิมลนัก เธอจะทำให้หล่อนเข้ามามีสิทธิ์ในปัญญาสิทธิ์ทุกอย่าง คำนั้นจบลงที่ไม่มีใครรับประทานมื้อค่ำต่างแยกย้ายเข้าห้องใครห้องมัน ชัชยายืนกอดอก มองออกไปนอกระเบียง เห็นร่างบอบบางของปวิมลเดินผ่านสวน กลับไปยังพื้นที่หลังบ้าน ความคิดขณะทะเลาะกับมารดายังคงค้างอยู่ในสมอง ชัชยาเบื่อเต็มแก่ ทนเต็มกลืนกับการโดนมารดาวุ่นวายในชีวิต เรื่องอื่นเธอยอมได้ หากเรื่องการมีคู่ชีวิตนั้นขอเลือกเองทว่าเธอจะเลือกเส้นทางที่ทำให้มารดาอาจอกแตกตายเอาได้ แต่ช่างปะไร ชัชยามีแผนสำรองไว้ในหัวแล้ว ขอโทษที่รบกวนเวลานี้นะคะ ต่อสายตรงไปหาใครสักคน ฉัตรมีเรื่องให้ช่วยและขอปิดเป็นความลับห้ามแพร่งพรายให้คนอื่นรู้เป็นอันขาด พออีกฝ่ายตอบตกลงปากได้รูปจึงเริ่มพูดสิ่งที่มีในสมองออกมา เธอจะแต่งงานแต่ไม่ใช่กับคนที่แม่ต้องการปวิมลคือคนที่ถูกเลือกให้เป็นเจ้าสาว บทที่ 4 เธอต้องแต่งงานกับฉัน จากวันที่ถูกหลอกไปดูตัว ทั้งคุณนวลและฉัตรชยาต่างก็หันหลังใส่กัน ไม่พูดไม่จา บึ้งตึง คนแม่งอน คนลูกไม่งอ บรรยากาศในบ้านยามนี้จึงอึดอัด ราวกับมีควันสีเทาลอยฟุ้งไปทั่ว คุณนวลมองบุตรสาวที่เดินเคียงปวิมลออกไปจากบ้าน พักหลังเห็นว่าฉัตรชยาให้หล่อนติดรถไปด้วยคนแม่อยากจะค้าน แต่เพราะยังงอนลูกอยู่จึงไม่พูด ได้แต่ส่งค้อนให้ฟ้าให้ดินไปเรื่อย ตามประสาคนแก่ขี้งอน หากในหัวยังมีเรื่องให้คิด นางไม่มีทางยอมให้สะใภ้ของปัญญาสิทธิ์เป็นคนอื่น นอกจากหนูโฉมเท่านั้น เห็นทางนั้นว่าตั้งแต่วันนั้น เจ้าลูกสาวก็ไม่ทัก ไม่โทรไปหาเลย นางได้แต่หาข้ออ้าง ว่าช่วงนี้ฉัตรชยากำลังยุ่งกับโครงการพัฒนาต่างๆของโรงเรียน จึงยังไม่มีเวลาโทรหา ไม่แคล้วหากเสร็จสิ้นภารกิจ พี่ก็คงไปเยือนถึงบ้านนั่นแหละ หนูโฉมถึงได้เบาใจลง ช่วง 11 โมงถึงบ่ายโมง โรงอาหารเต็มไปด้วยนักเรียนที่ยืนต่อคิวซื้ออาหารในโรงเรียน บางก็มีคูปองโครงการอาหารกลางวันฟรีไปแลกร้านค้า บางก็ใช้เงินส่วนตัวแต่ทุกร้านล้วนขายราคาที่เด็กๆสามารถจับจ่ายซื้อได้ตามนโยบายควบคุมราคาของโรงเรียนสำหรับโครงการอาหารกลางวันฟรี ฉัตรชยาเป็นผู้ริเริ่มเอง แม้ปัญญาสิทธิ์จะให้นักเรียนเรียนฟรี หากสำหรับอาหารการกินนั้นเป็นส่วนของร้านขายประมูลเข้ามาทว่าได้ร่างสัญญาตกลงราคาให้อยู่ภายใต้นโยบายของโรงเรียน ซึ่งร้านค้าทุกร้านยินดียอมรับเงื่อนไข ดวงตาคมตวัดมองร่างบอบบางที่กำลังยืนกอดอกคุยกับนิติคุณครูสอนพละหนุ่มอยู่คิ้วเข้มเลิกเพียงนิดแล้วเดินตรงไปยังสองคนนั้น
สวัสดีครับท่าน
คุณครูผู้น้อยทำความเคารพอย่างนอบน้อม ฉัตรชยาแค่พยักหน้ารับแล้วปลายตามองอีกคนเล็กน้อย คุณเป็นหัวหน้าโครงการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาของเด็กใช่ไหม
ครับผม
แล้วจากนั้นทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องของเด็กแต่ละคนที่มีแววอาจนำตัวไปคัดทีมชาติ การติดทีมชาติช่วยให้ครอบครัวยากไร้สามารถลืมตาอ้าปากได้บ้าง ช่วงแข่งเด็กๆจะได้รับเงินรางวัลไม่มากก็น้อยลดหลั่นกันไปตามกิจกรรมว่าใหญ่หรือเล็ก และนั่นก็พอจะช่วยจุนเจือครอบครัวได้ไม่น้อยเลย มีเด็กมากมายที่จบการศึกษาจากปัญญาสิทธิ์แม้ไม่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติก็จะอยู่ในหน่วยงานราชการต่างๆหรือสโมสรการกีฬาตามประเภทที่ตนถนัด มีงานการมั่นคงมีรายได้จุนเจือเลี้ยงครอบครัวและตนเองได้ ชัชยาจึงให้ความสำคัญกับการกีฬาไม่น้อยกว่าการศึกษาในห้องเรียน ยังไงประชุมวันพุธนี้ว่ากันอีกที
ครับท่าน
นิติค้อมศีรษะลงด้วยความนอบน้อม
ท่านจะกินอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมไปซื้อให้
ไม่เป็นไรจัดการเองได้เชิญคุณตามสบาย
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวนะครับ ปะ วิมล วันนี้กินอะไรดี ก๋วยเตี๋ยวดีไหม
ปวิมลหันมาโค้งศีรษะให้ฉัตรชยาก่อนเดินคู่ไปกับนิติโดยไม่ได้สนใจหันกลับมามองคนตัวสูงที่ยังยืนคิ้วขมวดมองแผ่นหลังเล็กไม่วางตา ท่าทางสนิทสนมนั่นสร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าของโรงเรียนปัญญาสิทธิ์ไม่น้อยโดยปวิมลเป็นคนถือตัวและเรียบร้อยไม่เคยเลยสักครั้งที่เห็นหล่อนแตะต้องกายเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันทว่าเมื่อครู่เธอเห็นว่าปลายนิ้วเล็กนั้นสัมผัสไหล่ของนิติอยู่ๆก็เกิดอารมณ์กรุ่นๆขึ้นกลางอกจนน่าสงสัยว่าตนเองไม่สบายหรือโรงอาหารมันร้อนอบอ้าวกันแน่ โอ้ยนั่นครูนิติกับครูวิมลนี่คะดูสนิทสนมกันดีนะคะหรือว่าสองคนนั้นเป็นแฟนกันคะพี่ฉัตร ฉัตรชยามองมือคนที่ถือวิสาสะสอดมันเข้ามาสัมผัสกายเธอด้วยสายตาไม่พอใจอยู่เนืองๆเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้มีนักเรียนและครูบาอาจารย์อยู่มากมายฉัตรชยายกแขนออกขยับกายอีกนิดให้พ้นรัศมีไม่ให้เจ้าหล่อนคว้าได้อีกโสรยาหน้าเจือนหากก็ปั้นยิ้มอย่างคนมีจริตต่อไป ว่าแต่เมื่อไหร่พี่ฉัตรจะบอกคุณแม่เรื่องของเราล่ะคะ โสรยาแอบมีความสัมพันธ์กับฉัตรชยามาได้หลายปีนับตั้งแต่คนตรงข้ามเข้ามาช่วยคุณไตรฉัตรดูแลโรงเรียนและมูลนิธิหล่อนเป็นผู้เดินเกมเข้าตีสนิทเองไม่นานก็นอนทอดกายปรนเปรออีกฝ่าย ฉัตรชยามอบเงินทองเครื่องเพชรกระเป๋าแบรนด์เนมให้ตามแต่หล่อนร้องขอ ชีวิตหรูหราที่โสรยาชอบแต่หล่อนต้องการมากกว่านี้ไม่ต้องการเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเฉพาะเวลาฉัตรชยาเรียกหาโสรยาหมายมั่นการเป็นสะใภ้ของปัญญาสิทธิ์แม้อุปสรรคใหญ่คือคุณนวลสิริฉายก็เถอะ ทว่าเจ้าหล่อนไม่สนใจโสรยามั่นใจว่าฉัตรชยาทั้งรักและหลงในตัวหล่อน ฉัตรชยาหรี่ตาลงคิ้วเข้มขมวดเมื่ออีกฝ่ายดูท่าจะก้าวล้ำเส้นแบ่งเขตที่เธอขีดไว้ตั้งแต่แรกเสพสมกันเพียงร่างกายและโสรยาต้องอยู่ในพื้นที่ตนเองเท่านั้นแลกกับเงินทองข้าวของซึ่งโสรยายอมตกลงถือว่าวินวินกันทั้งคู่เธอได้เซ็กส์ที่สุดยอดเจ้าหล่อนได้สิ่งที่ต้องการ ถ้าจำได้ฉันบอกตั้งแต่วันแรกแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ฉัตรชยาเคยบอกหล่อนตั้งแต่วันแรกแล้วว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือความลับห้ามแพร่งพรายบอกใครและไม่มีสถานะให้แก่กัน เสียงราบเรียบนั้นยืนยันย้ำชัดว่าคนร่างสูงไม่คิดใยดีหล่อนและไม่คิดกับหล่อนเกินไปกว่าคู่นอนซึ่งโสรยาไม่มีทางยอมเสียให้ฉัตรชยาจนพรุนหล่อนจะได้แค่เงินหมื่นเงินแสนมันไม่พอเจ้าหล่อนได้แต่เก็บความไม่พอใจอยู่ในอกมองแผ่นหลังกว้างที่เดินกลับไปยังตึกผู้บริหาร หรือที่ฉัตรชยาไม่ใยดีหล่อนเพราะปวิมล โสรยาตั้งข้อสังเกตเมื่อครู่หล่อนเดินมาถึงโรงอาหารนานแล้วยกมือขึ้นทักทายฉัตรชยาอีกฝ่ายกลับจ้องเขม็งมองไปทางนิติและปวิมลที่ยืนคุยกันอยู่ถึงใบหน้าฉัตรชยาจะเรียบเฉยหากหล่อนกลับรู้สึกว่าในดวงตาคมมันสะท้อนไฟบางอย่างอยู่ในนั้นปวิมลกินอยู่ที่ปัญญาสิทธิ์ด้วยถึงสถานะจะคล้ายกับคนรับใช้มากกว่าเจ้านายทว่าโสรยาไม่ไว้ใจสักนิด เสียงทอดถอนใจทำให้เลขานุการสาวอย่างทิพย์อาภาลอบมองเจ้านายด้วยความรู้สึกสนอกสนใจตั้งแต่ทำงานกับฉัตรชยามาหล่อนไม่เคยเห็นอาการหนักอกหนักใจของอีกฝ่ายจนต้องพ่นลมหายใจหนักๆเช่นนี้มาก่อน จะว่าเรื่องโครงการต่างๆของโรงเรียนก็ไม่น่าใช่เจ้านายของหล่อนรับมือได้ดีและมีแผนสำรองในหัวทั้งยังจัดเตรียมทุกอย่างตามที่ตนเองร่างไว้จนแล้วเสร็จหรือจะเกี่ยวกับมูลนิธิหรือไม่ โรงเรียนปัญญาสิทธิ์อยู่ด้วยเงินจากผู้บริจาคทว่าช่วงนี้สภาพการเงินก็ดูไม่ได้ขาดหรือลดน้อยลงเลย ยังมีคนในแวดวงสังคมไฮโซ ดารานักร้องรวมถึงกลุ่มแฟนคลับศิลปินคอยบริจาคเข้ามูลนิธิอยู่ตลอด เรื่องอะไรกันนะที่ทำให้ฉัตรชยาผู้เงียบขรึมถึงได้เสียมาดเอนกายทำหน้าเครียดดูร้อนรนพิกล ทิพย์ หรือจะเรื่องความสัมพันธ์กับโสรยาที่เขาลือๆกัน ทิพย์ คะ ทิพย์อาภาสะดุ้งโหยงหันมองต้นเสียง คิ้วเข้มขมวดมุ่นมองไม่สบอารมณ์ ขอโทษค่ะคุณฉัตรต้องการดูแฟ้มเอกสารไหนแจ้งทิพย์ได้เลยนะคะ โทรถามคุณครูปวิมลที่ดูแลโครงการห้องสมุดหน่อยว่ามีคลาสไหมถ้าไม่มีให้มาพบที่ห้อง ได้ค่ะปวิมลไม่มีสอนพอดีจึงเดินข้ามตึกมาท่ามกลางแสงแดดร้อนระอุพอมาถึงชัชยาก็ให้ทิพย์อาภาออกไปทำธุระบางอย่างให้หน่อย ซื้อลูกอมนี่นะ ทิพย์อาภามองลอดแว่นสายตาอย่างสอดรู้สอดเห็นแต่คงทำอะไรไม่ได้นอกจากทำตามคำสั่งของเจ้านาย คุณฉัตรจะดูเอกสารโครงการที่ถามเมื่อเช้าใช่ไหมคะดิฉันรวบรวมไว้พอดี เปล่า เสียงต่ำปฏิเสธ มองร่างบอบบางชะงักมือที่กำลังยื่นเอกสารมาตรงหน้าเธอสีหน้าหล่อนมีคำถามชัดเจน แล้วเหตุใดจึงเรียกหล่อนมาที่นี่ เธอมีคนรักหรือใครที่คบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่า ว่าอะไรนะคะ เมื่อครู่หล่อนฟังไม่ผิดแน่หากกลับไม่แน่ใจร้องถามออกไปเสียงหลงอย่างลืมตัว พอรู้ตัวว่าเสียงดังไปก็เหม็มปากแน่นหากสายตาคนตรงหน้ายังคงรอคำตอบจากหล่อนอยู่ทั้งยังมีกระแสบางอย่างให้ได้อึดอัดดูคาดคั้นใครรู้อยู่ในที ไม่มีค่ะ แล้วครูนิติล่ะ ครูนิติกำลังจะแต่งงานค่ะช่วงกลางวันเลยเอาการ์ดมาให้ ชัชยาครางในคอสีหน้าดูดีขึ้นกว่าเมื่อครู่มากโข แผ่นหลังเอนลงกับเก้าอี้ดูผ่อนคลาย สีหน้าคนร่างบางบอกว่าต้องการถามหากปากกลับไม่คิดอ้าเอ่ยสิ่งใดที่ต้องการรู้ซึ่งถือว่าดีแล้วสำหรับชัชยาเพราะเธอนั้นยังคิดไม่ออกว่าจะหาเหตุผลกลใดไปอ้างดันโพล่งถามเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่ายไปได้ซะนี่ นับตั้งแต่เดินกลับจากโรงอาหารอาการไม่พอใจมันกลุ่นอยู่กลางอกพยายามอ่านเอกสารหลายฉบับหมายลบและลืมภาพนิติกับเจ้าหล่อนแล้วหากทำไม่ได้เลยลงท้ายจึงให้ทิพย์อาภาเรียกอีกฝ่ายมาใจร้อนตรงเข้าประเด็นทั้งที่อายุอานามเลยเลข3ไปมากความไม่พอใจคลายลงทันทีที่ได้รับคำตอบที่ถูกใจ พรุ่งนี้บ่ายมีสอนไหม ไม่มีค่ะ ฉันต้องออกไปทำธุระข้างนอก เธอไปกับฉันก็แล้วกัน หลังกินมื้อเที่ยงเสร็จมาพบฉันที่ห้อง ธุระอะไรเหรอคะ กลั้นใจถามออกไป แต่พอตาคมตวัดมอง ใบหน้านวลก็ก้มลงทันที และปวิมลก็ได้รู้ในบ่ายวันนั้น ว่าธุระของชัชยาคือการจดทะเบียนสมรส หล่อนไม่ได้มาเป็นพยาน แต่เป็นคนที่ต้องจรดปากกาลงบนกระดาษ ชัชยาไม่มีคำอธิบายอะไรทั้งนั้น คนหน้านิ่งใช้เพียงสายตาบังคับไกลๆปวิมลมือสั่นขณะจับปากกา จนเจ้าหน้าที่เอ่ยแซวทว่าไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นหรือดีใจอะไร ใจเกิดค้านจึงชะงักปลายปากกาไปครู่ เนื่องจากเหตุผลก่อนหน้าที่ได้รับฟังคือ ฉันไม่อยากให้คุณแม่มาจุนจ้านเรื่องแต่งงานหรือเมียของฉัน แล้วยังไง ปวิมลคิดแต่ไม่ได้ถาม หล่อนเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ เธอต้องช่วยฉัน ช่วย ปากอิ่มเพเยอทวนลอยๆ แหงนหน้าขึ้นมองคนร่างสูง ยังไม่เข้าใจ แต่งงานกับฉัน คะ